สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำสัปดาห์นะครับผมประจำสัปดาห์ วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเก้า นะครับพฤษภาคมนะครับผมก็โอเคนะครับวันนี้มาเจอกันช้าหน่อยนะครับผมอันดับแรกเลยเรามาอ่าน time frame week ก่อนเนาะนะครับถ้าเรามองจาก time frame week สัปดาห์ที่แล้วคือแท่งนี้นะครับที่เรามองกันไว้สองมุมนะครับคือหนึ่งลักษณะที่เขาเป็น พี เอ buy นะครับ ลักษณะที่เขาเป็น พี เอ buy เนาะคือเรามองชุดเนี้ยเขาจะเป็น พี เอ buy ถูกไหมครับหรือในเคสกรณีที่สองครับที่เรามองเขาเป็นลักษณะของตัว pin sell ผิดสีนะครับซึ่งถ้าเป็น pin sell ผิดสีครับเขามีการขึ้นไปทดสอบแนวต้านก่อนก่อนที่เขาจะกลับลงมานะครับซึ่งใน week นี้นะครับแท่งนี้ก็จบเป็นลักษณะของสิ่งที่เราว่า pin เหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นลักษณะของตัว pin sell นะครับซึ่งถ้าเราอ่านจากแนวโน้มตัวเนี้ยนะครับถ้าเรามองเป็นเผินเนาะเขาก็ยังเป็นในลักษณะของกราฟที่ยกอะไรครับยก high และยก low ขึ้นอยู่ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับมันมองได้สองแบบคือติดต้านและลงมาพักตัวหรือเขามีโอกาสจะกลับตัวลงมานะครับแต่ถ้ากรอบมอง time frame week เนาะนะครับเราก็ต้องดูโซนบริเวณนี้ครับว่าเขาจะสามารถผ่านโซนนี้ลงมาได้หรือเปล่านะครับปริมาณประมาณหนึ่งเก้าสี่หกนะครับหนึ่งเก้าสี่หกเนาะนะครับอันนี้คือกรอบของตัว high ของ time frame week ที่มีโอกาสจะลงมาทดสอบนะครับซึ่งถ้าเรามองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไกลนะครับมันค่อนข้างที่จะไกลนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว time frame เล็กนะครับว่า อ่าถ้ากรอบของ week มันกว้างแบบนี้นะครับและเราจะไปวางแผนการเล่นใน time frame เล็กได้ยังไงนะครับถ้าเรามอง week อีกมุมหนึ่งภาพที่กว้างขึ้นนะครับถ้าเราเห็นครับสิ่งนี้นะครับที่เขากำลังทำอยู่นะครับถ้าในเชิงทางด้าน pattern นะครับเรามองว่าเขาเป็นการทำลักษณะของตัว triple top ที่เกิดขึ้นนะครับในลักษณะตัว triple top ที่เกิดขึ้นนี้นะครับเขาสามารถขึ้นมาสร้าง new high ขึ้นมาได้ใหม่นะครับสร้าง new high ขึ้นมาได้ใหม่สูงกว่า high ตัวนี้เนาะที่เคยเป็น high ก่อนหน้านะครับก่อนที่จะถูกแรงขายแล้วครับเทกลับลงไปนะครับจุดโซนบริเวณนี้นะครับอย่างที่พี่หมีบอกครับเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟสร้าง new high หรือว่า new low ให้เราระวังนะครับให้เราระวังเอาไว้ดีๆนะครับเพราะมันมีโอกาสที่กองทุนต่างๆหรือ ลักษณะที่กราฟนั้นจะเกิดการกลับขึ้นมาพักตัวมันก็มีนะครับเราก็จะได้โซนตัวนี้ครับเป็นลักษณะของตัว demand zone ที่มีความแข็งแรงนะครับ demand zone ตัวนี้นะครับหาจาก cap ของ high กับตัวอ่า high ก่อนหน้านะครับที่เกิดขึ้นนะครับก็จะได้อยู่โซนบริเวณประมาณตรงนี้ขึ้นมาครับสองศูนย์หกแปดนะครับถึงสองศูนย์เจ็ดเก้านะครับตัวนี้เป็นในส่วนของตัว Supply Zone ที่มีความแข็งแรงนะครับ คราวนี้เรามาดูใน Time Frame Day ครับ ในลักษณะของตัว Time Frame Day นะครับ ถ้าเราเห็น Time Frame Day นะครับ ตอนนี้เนาะนะครับ กราฟก็ยังคงอะไรครับ ยังคงในลักษณะของตัวยก High ขึ้นเหมือนเดิม นะครับ ยก High ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เป็นในลักษณะของสิ่งที่เรียกว่ากราฟนั้นเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ หรือถ้าเราจะดูภาพกว้าง นะครับ ดูภาพกว้างในการย่อกราฟให้เล็กลง เขาก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ อาจจะมองในลักษณะของ trend zone บริเวณนี้ก็ได้นะครับจากจุดพักตัวคราวที่แล้วที่เขาขึ้นมานะครับ ในลักษณะที่เขาเป็นลักษณะของการที่เขาไปเทรนขาขึ้นแบบนี้นะครับ สิ่งหนึ่งครับสัญญาณที่เขาได้สร้างขึ้นมาครับ ก็คือได้สร้างในส่วนของสิ่งที่เราเรียกว่า divergence ขึ้นมานะครับ divergence ยังไงล่ะครับพี่หมีนะครับ ถ้าเรามองนะครับ ราคามีการยกในส่วนของตัว high ขึ้นนะครับ ยกในส่วนของตัว high ขึ้นนะครับ แต่ในทางกลับกันครับ indicator ในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ ครับ มีการยก high ที่ต่ำลงนะครับ divergence นะครับ เป็นการพิจารณาในส่วนของการสวนทางกันระหว่างราคาและ Momentum Indicator นะครับ ตอนนี้เริ่มส่งสัญญาณของตัว divergence นะครับ และเรามองนะครับ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ นะครับ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ นะครับ เริ่มตัดลงมาต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ละนะครับ แต่เราต้องมองครับว่าการตัดลงมาต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาจะสามารถเบรกลงมาได้หรือเปล่านะครับ ถามว่าโซนที่จะเบรกลงมาได้ครับในส่วนของตัว time frame day ครับ คือโซนบริเวณตัวนี้นะครับ เป็นแนวรับใหญ่ของเขาของ time frame day นะครับ อยู่ที่โซนบริเวณตัวนี้นะครับอ่าถ้าเราจะสังเกตนะครับ อยู่ที่โซนบริเวณตัวนี้นะครับ เป็นการเป็นโซนที่กราฟนะครับ สามารถผ่านขึ้นไปได้ และมีการกลับลงมาพักตัวนะครับ ก่อนที่จะ sideway และเบรกขึ้นไปได้อีกรอบนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวแนวรับที่สำคัญนะครับ ของตัว time frame day นะครับ ผมมีสัญญาณ divergence นะ day นะครับ ประกอบกันเป็น พี เอ sell นะครับ แต่เป็น พี เอ sell ที่ลงมาติดแนวรับนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นตัวนี้เนาะนะครับ ในส่วนของ low ที่เขาเคยลงมาทดสอบ อ่ะ เดี๋ยวพี่หมีซูมกราฟให้ใกล้ๆนะครับ จะเห็นในส่วนของ low นะครับ ที่เขาเคยลงมาทดสอบบริเวณนี้ เห็นไหมครับ วันก่อนลงมาเสร็จครับ มีการกลับขึ้นไปก่อนที่จะไปอะไรครับ ไปหาจุดพักตัวของแท่งก่อนหน้า และ ถูกแรงเทขายกลับลงมานะครับ โซนบริเวณนี้นะครับ เป็นแนวรับที่สำคัญแนวรับแรกนะครับ แนวรับแรกเป็นแนวรับที่สำคัญเนาะ เดี๋ยวตัวนี้ครับ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ โซน หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูใน time frame เอช สี่ หรือถ้าบางคนมองอีกแนวหนึ่งนะครับ โซนบริเวณตัวนี้มันคือโซนบริเวณแนวรับจิตวิทยา ถามว่ามีโอกาสหลุดไหมมี แต่ถ้าหลุดมาครับ เราก็ยังมาเจอโซนแนวรับบริเวณนี้อยู่นะครับ เป็นกลุ่มโซนที่เกิดการ sideway ก่อนวันที่เฟดจะประกาศตัวเลขจำได้ไหมครับ อ่า โซนบริเวณเนี้ยที่เราเล่นกับการ sideway เนี่ยมาสิบกว่าวันนะครับ ถามว่าการ sideway ของ time frame day เนี่ย ทุกๆการ sideway มันเป็นการสร้างแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็น time frame day เนี่ย ความแข็งแรงมันยิ่งเยอะขึ้นนะครับ อ่า day นะครับ เป็น พี เอ sell แต่เกิดเป็น พี เอ sell บนแนวรับ ถามว่ากราฟมีโอกาสขึ้นไปพักตัวไหม มีโอกาสขึ้นไปพักตัว เดี๋ยวเราไปมองกันใน time frame เอช สี่ ครับ อ่ะคราวนี้นะครับ มาดูในส่วนของตัว time frame เอช สี่ ครับ อ่า time frame เอช สี่ นะครับ อ่า ถ้าเราดูจุดนี้ก่อน หนึ่งเก้าเก้า เห็นไหมครับ กราฟนะครับ จากเทรนขาขึ้นเนาะ ขึ้นไปเลยครับนะครับ กลับลงมาครับทำการพักตัวเสร็จนะครับ เกิดเป็น พี เอ sell ครับ โดนแรงเทขายกลับลงมา ลงมาโดน หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ ซึ่งเป็นในส่วนของตัว ในส่วนของตัวอ่า demand zone time frame เอช สี่ นะครับ ถูกแรงซื้อกลับขึ้นไปครับ และกราฟกลับขึ้นไปพักตัวนะครับ ตัวนี้มีนัยยะมีความแข็งแรง แต่ถ้าถามว่าลงมา test รอบสามเนี่ย ความแข็งแรงมันมีแล้วไหม ความแข็งแรงก็เริ่มที่จะลดน้อยลงตามนะครับ แนวรับแนวต้านเมื่อผ่านการ test ผ่านการทดสอบบ่อยๆนะครับ แนวรับแนวต้านโซนบริเวณตรงนั้นนะครับ ความแข็งแรงเขาจะลดลงนะครับ ความแข็งแรงเขาจะลดลงเนาะนะครับ ถ้าเรามองนะครับในส่วนของตัว time frame เอช สี่ นะครับ จากกราฟที่เคยเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ดีๆนะครับ จากกราฟที่เคยเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ จากกราฟที่เคยมีแรง buy ขึ้นไปนะครับ ถ้าเรามองจากโซนบริเวณตัวนี้ นะครับ มองจากโซนบริเวณตัวนี้ขึ้นไป นะครับ จากกราฟที่เคยเป็นเทรนขาขึ้น นะครับ จากกราฟที่เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เขาได้มีลักษณะของการที่เบรกตรงนี้ออกมาได้แล้วนะครับ เบรกออกตรงนี้ออกมาได้แล้วนะครับ break trend ขาขึ้นออกไปได้แล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งตอนนี้ที่เขากำลังสร้างครับ เขากำลังสร้างในลักษณะของการที่เขาทำ high ที่ต่ำลง ในส่วนของตัว time frame เอช สี่ มองยังไงครับในการสร้าง high ราคาที่ต่ำลง เห็นไหมครับ คือจุดนี้ครับ อ่า สร้าง high ราคาที่ต่ำลงนะครับ เป็นการขึ้นมาทดสอบเทรนแล้วสองรอบนะครับ อ่า นะครับ เป็นการขึ้นมาทดสอบเทรนแล้วสองรอบ รอบหนึ่งรอบสองนะครับ ยังไม่สามารถผ่านกลับขึ้นไปได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว time frame เอช สี่ ที่เราทำที่ทำให้เราเห็นนะครับ และประกอบกับแท่งนี้นะครับ เป็นในลักษณะของตัว pin sell ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่มันอยู่ในลักษณะของการที่เขากลับขึ้นไปและเป็นลักษณะของการ sideway โอกาสที่จะ sideway ถ่างออกข้างมีไหม มีครับนะครับ มีครับกรอบ time frame เอช สี่ อยู่โซนบริเวณไหนนะครับ กรอบโซนบริเวณนี้ครับ คือกรอบของตัว time frame เอช สี่ นะครับ กรอบ time frame เอช สี่ โซนบริเวณนี้เนาะนะครับ ก็คือโซนบริเวณ อ่า สองศูนย์สองสอง ครับ กับบริเวณ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ อันนี้คือกรอบของ time frame เอช สี่ ที่กราฟมีโอกาส sideway นะครับ ที่กราฟมีโอกาส sideway อยู่นะครับ มีโอกาสที่จะถ่างออกข้างไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับว่าปัจจัยที่สำคัญตอนนี้ที่นักลงทุนนะครับ คือ ในส่วนของ การที่ โจไบเดนนะครับ จะเข้าไปคุยกับสภาคองเกรสเรื่องเพดานหนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญตอนแรกจะประชุมวันวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะนะครับ อย่างที่พี่หมีวิเคราะห์เศรษฐกิจให้จำได้ไหมครับว่านักลงทุนแห่เข้ามาถือดอลลาร์เข้ามาถือพันธบัตรนะครับ เพราะมองว่าเฮ้ย มันมีความเสี่ยงน้อยอยู่ตอนนี้นะครับและคาดหวังว่าการประชุมอ่าในส่วนของตัวเพดานนี้เนี่ยมันน่าจะผ่านไปได้ดีสรุปพวกเลื่อนซะงั้นนะครับแล้วพี่บอกว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเป็นตรงเนี้ย พี เอ ตรงเนี้ย พี เอ buy ตรงเนี้ยเรา buy ขึ้นไปพักตัวได้นะครับอ่าแต่พี่หมีไม่ได้เล่นนะครับขานี้พี่หมีมาเล่นพร้อมพวกเราเนี่ยตอนสัญญาณ sell ที่ให้ sell ที่สองศูนย์หนึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับอันนี้เป็นการที่เราพิจารณาในส่วนของข่าวร่วมกับในส่วนของตัวปัจจัยทางด้านเทคนิคเนาะนะครับถ้าเรามองนะครับตอนนี้ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเราจะเห็นว่าเส้นราคาตรงนี้นะครับยังอยู่ระนาบกับเส้น อี เอ็ม เอ นะครับทั้งสามเส้นนะครับบ่งบอกเลยครับว่าตอนนี้เป็นลักษณะของการ sideway นะครับถามว่าถ้าเขาเบรกขึ้นไป มีโอกาสไหมมีครับแต่มันเป็นการขึ้นไปทดสอบแนวรับกราฟถ้าจะลงต่อนะครับเขาไม่ควรจะ break trend line โซนบริเวณตรงนี้ได้ เนาะไม่ควรจะ break trend line ตรงนี้ได้นะครับอาจจะมีลักษณะของการขึ้นมาพักตัวนะครับและเราก็จะรอ พี เอ sell ในโซนบริเวณแถวเนี้ยเพื่อเข้า sell นะครับอ่ารอ พี เอ sell ในโซนบริเวณกลุ่มพวกนี้นะครับให้เกิด พี เอ sell ก่อนและเราค่อยเข้า sell นะครับแต่ถ้าถามว่าเกิดสัญญาณ พี เอ buy เราเล่น buy ขึ้นมาได้ไหมเราสามารถเล่นได้ครับแต่คราวนี้เราต้องมองครับว่าการที่มันเกิดเป็น พี เอ buy เนี่ยถ้ามันเป็น พี เอ buy ใต้ต้าน มันก็ไม่ควรถูกไหมครับมันก็ไม่ควรที่จะเข้าเนาะนะครับดังนั้นนะครับถ้ากราฟสามารถเบรกกรอบตรงนี้ได้ นะครับเบรกกรอบตรงนี้ได้โซนถัดมาที่เขาจะลงมาครับมีอยู่สองโซน นะครับคือโซนบริเวณตรงนี้นะครับกับรับตรงนี้ที่จะมองนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านโซนบริเวณตรงนี้ครับ ไม่ผ่านโซนบริเวณตรงนี้ นะครับตรงนี้อ่ะพี่หมีขอขยับให้ตรงนี้แล้วกันเนาะนะครับไม่ผ่านโซนบริเวณตรงนี้นะครับกราฟมีโอกาสกลับขึ้นไปพักตัวอีกรอบและสร้างกรอบ sideway ใหม่ นะครับคือเป็นช่วงที่เขา sideway ก่อนเฟดนั่นแหละนะครับถ้าเรามองกรอบตรงนี้เนาะกราฟมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นเด้งลงก่อนครับ ที่จะเด้งขึ้นเด้งลงอยู่ในลักษณะนี้ก่อนนะครับถ้าเขายังไม่สามารถผ่านได้นะครับมีโอกาสจะถ่างออกข้างนะนะครับดูโซนนะครับว่าเขาจะถ่างออกข้างโซนบริเวณไหนมันมีโอกาสที่ถ่างออกข้างได้ทั้งสองโซนเลยนะครับแต่ถ้าตรงเนี้ย จะหลุดโซนบริเวณตรงนี้ลงมาได้นะครับเพื่อมาหาตรงนี้ได้นะครับต้องมีปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจพาเขาลงมานะครับพาเขาลงมาดูครับเดี๋ยวพี่หมีจะอัปเดตให้นะครับว่าเขาจะประชุมในส่วนของตัวเพดานหนี้เมื่อไหร่นะครับเขาว่าเห็นตัวอ่า บูมเบิร์กบอกว่าจะประชุมในสัปดาห์หน้านะครับขยับการประชุมมาเป็นสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวเรารอดูกันครับว่ามันจะมี พี เอ บอกเราก่อนหรือเปล่าซึ่งปัจจัยเศรษฐกิจสำหรับสัปดาห์นี้ก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญมากนะครับไม่ได้มีตัวสำคัญมากที่จะให้เราเอาไว้ลุ้นกันเท่าไหร่เนาะนะครับโอเคนะครับคราวนี้เรามามองในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวกรอบแนวรับแนวต้านที่เราหาเอาไว้เล่นกันครับใน time frame เอช หนึ่ง ว่ากราฟเป็นยังไง นะครับตอนนี้ time frame เอช หนึ่ง นะครับเป็นลักษณะของการ sideway อยู่ นะครับ กราฟมีโอกาสกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านโซนบริเวณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามองตรงนี้นะครับ แท่งนี้เป็น pin นะครับ ถ้านับแท่งนี้เป็น pin double pin แท่งนี้กราฟยังคงมีแรง sell นะครับ แต่อาจจะเกิด gap ของตลาดกระชากขึ้นมา เพื่อขึ้นมาทำการทดสอบแนวต้านก่อน แผนวันจันทร์เราลองมองตรงนี้ครับว่ากราฟมีโอกาสเด้งขึ้นมาทดสอบโซนบริเวณนี้ไหมนะครับอ่าถ้าเรามองโซนตรงนี้นะครับ ก็เป็นโซนแนวรับเหมือนกันที่มีนัยสำคัญในระดับหนึ่งคือโซนบริเวณนี้ครับ อ่ะคือโซนบริเวณนี้ครับ เดี๋ยวเรารอดูครับ ถ้าเขาลงมาไม่ผ่านนะครับ เด้งลงมาไม่ผ่านนะครับ เปลี่ยนสีนิดนึงเนาะมันไม่ชัดอ่ะถ้าเขาเด้งลงมาไม่ผ่านนะครับเขามีโอกาสกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านโซนบริเวณนี้ นะครับ ที่เขาจะกลับขึ้นไป นะครับ และเรารอ พี เอ sell sell กลับลงมาครับ รอ พี เอ sell sell กลับลงมานะครับ รอ พี เอ sell sell กลับลงมาเนาะนะครับ ในส่วนของตัววันจันทร์นะครับ ว่าเขาจะเด้งขึ้นมาทดสอบถึงแถวนี้ไหมนะครับ และเรารอ พี เอ sell เพื่อจะ sell กลับลงมานะครับสองโซนนี้นะครับ ที่จะรอ พี เอ sell ถ้าไม่มี พี เอ sell อย่างที่มิมีบอกครับ เราไม่เข้าสวนนะครับ เราไม่เข้าสวนเนาะนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัว indicator ตัวนี้นะครับ มันเป็นลักษณะของการ sideway มันมีโอกาสที่ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ จะกลับไปยืนเหนือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ ก็คือการขึ้นมาทดสอบต้านหรือเทรนบริเวณนี้นะครับ ซึ่งจุดพวกนี้แหละครับ จะเป็นจุดที่เรารอ พี เอ sell ที่ได้เปรียบนะครับสำหรับแผนของ week เนาะแต่เช้าวันจันทร์เรารอดูครับ จะ เกิด พี เอ sell หรือ พี เอ buy โซนเนี้ยนะครับ เพื่อให้เรา buy ขึ้นไปพักตัว และรอ พี เอ sell โซนบริเวณนี้กลับลงมาหรือเปล่า แต่ถ้าเขาเบรกลงมาได้นะครับ ให้เรามารอดูแถวนี้ครับ ว่าจะผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านเขาจะ sideway และเกิด พี เอ ให้เราเห็นในหนึ่งรอบนะครับ เพื่อกลับขึ้นไปพักตัวนะครับ แต่ถ้าเขาหลุดโซนนี้ลงไปได้ เราไม่สวนนะ เรารอ follow นะครับผม อ่ะโอเค มาดูแผนการเทรดทั้งสัปดาห์กันครับว่าสัปดาห์นี้ทิศทางนี้พี่หมีมองว่ายังไงนะครับ กราฟนะครับสัปดาห์นี้มองว่าถ้าเขาสามารถ ถ้าเขายังไม่ผ่านนะครับ เขามีโอกาสที่เขาจะกลับขึ้นไปพักตัวก่อนนะครับ โซนที่เขามีโอกาสพักตัวครับ อยู่โซนบริเวณตรงนี้ครับ สามจุด ถ้าเขาจะลงต่อนะครับ เขาไม่ควรยืนเหนือโซนบริเวณนี้นะครับ ไม่ควรจะยืนเหนือสองโซนนี้นะครับ ถ้าเขาจะลงต่อนะครับ อ่ะคือจุดที่เราจะรอ พี เอ buy ครับ อ่า จุดที่เราจะรอ พี เอ buy กัน นะครับ คือโซนบริเวณเอ่อ พี เอ sell กันนะครับ คือโซนบริเวณแถวนี้นะครับ และจุด ที พี ที่เรามองครับ ถ้าเขาหลุดลงมาแล้วเขาสามารถผ่านโซนบริเวณตรงนี้ได้นะครับ ผ่านโซนบริเวณนี้ได้นะนะครับ โซนนี้ครับคือจุด ที พี นะครับ คือจุด ที พี นะครับ หนึ่งเก้าสี่สี่ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ตรงนี้นะครับ คือจุด ที พี และถ้าเขาหลุดลงไป ไปตามแนวรับถัดไปนะครับ แต่ถ้าเขาไม่หลุดครับ เขาจะเด้งอยู่ในนี้ครับ เขาจะสร้างกรอบ sideway ใหม่ สร้างกรอบ sideway ใหม่ตรงนี้คือกรอบ sideway โซนบริเวณประมาณตรงไหนหรอ คือโซนบริเวณประมาณตรงนี้ครับ คือสิ่งที่เขาเคยทำก่อนที่จะเกิดวันเฟดขึ้นมานะครับ อันนี้คือกลุ่ม sideway ก่อนที่จะเกิดอ่าเบรกช่วงวันเฟดขึ้นไปนะครับ ในส่วนของตัว demand zone ที่มีความแข็งแรงโซนนี้ครับ มีความแข็งแรงนะครับ ถ้าเกิดขึ้นมายืนเหนือตรงนี้ได้หลุดผ่านตรงนี้ได้ เขามีโอกาสกลับไปหา high เดิมเขาได้นะครับ อันนี้คือเรามองทีละ step นะครับ ถ้าใครดู ถ้าใครอยู่ในกลุ่มไลน์พี่หมีจะเห็นว่าจุด sell พี่หมีให้เรา ที พี เป็น step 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 ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้หลุดโครงสร้างในส่วนของตัว time frame day ลงมาได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์ พี่หมีก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวระหว่างสัปดาห์นะครับ พี่หมีจะมีการวิเคราะห์กราฟให้พวกเรารายวันอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยปกติแล้วจะเริ่มแต่วันอังคารเนาะ เพราะอันเนี้ยวิเคราะห์รายสัปดาห์เราจะให้แผนการเทรดของวันจันทร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยครับทุกคน สวัสดีครับ